เอาละทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Prison Run กันนะ โดยวันนี้เราก็จะมาเป็นนักโทษแหกคุกกันนะโดยที่จะมีหนึ่งคนเป็นมือ snipe นะ มาเราไป หนึ่งหนึ่งกับมือ snipe ดีกว่าหรือ
เออ
เย่ let's go
ไป
ไป
ไปแล้ว
ขอให้กูจะได้เป็นก็พอ
ห้องไหนห้องไหน
ห้อง เลขไหนดีสุดเลข4ดีสุดเพราะว่า
ห้อง
Liberon44ไงวะ
เอ้ยถูกต้องถูกต้อง
เออ
อวยจังวะ
ดีนะไม่เป็น Liberon 69อะน้อง
ใช่เหรอ
แสบ
เฮียพี่เบิร์ดขย่มเตียงคอยแล้วนะ
44 44เลขหำ มาแม็กไป snipe
โอ้ รอ
มาแม็ก
ไอ้บอสอะ
สไนเปอร์
ยิงให้โดนละกัน
โหดร้ายมากเลยเฮีย
ก็คือเราต้องวิ่งขึ้นไปถึงชั้น4นะแล้วเราก็จะได้ไปตบไอ้มอสนะที่อยู่ตรงนู้นอุ้ย
เอ้ยเป็นสไนไอ้สัตว์
เฮ้ยมอสสองแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไอ้กล้องก่อนเลยมันยิงไอ้กล้องก่อนเลย
โอ้ยรอเว้ยรอกูด้วย
ไอ้คือทำไมไอ้กล้องวิ่งเร็วอย่างวะไอ้สัตว์อะไรวะน่ะ
อย่า
ไปหยิบขวดยามาขวดน้ำมา
อ๋อมันมี item เหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้เคนสไลด์ยังไงสไลด์ยัง
เฮีย
เออโดน
ไง
เฮ้ยเฮ้ยอ้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่โดนกูหรอก
โอเคมันมีจุด save เหรอ
เฮ้ยไม่โดน
โอเคไอ้มอส
ไม่มีกูไม่โดน
โอ้ยอย่ายืนซ้อนกันยืนซ้อนกัน
ไหลป๊อปป๊อป
เออ
สอนสามตำรวจจับ
เฮีย
สอนสามตำรวจจับ โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนวะ
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไอ้คนอื่นมันอยู่ไหนกัน
ไปแล้ ว
เพื่อนไปต่อย
เออนี่เสียบ
กูอยู่หลังท้ายเลยวะเดี๋ยว
โอ้ย
ตามไปอยู่
โอ้โหชีวิตกู
เต้นเราไปด้วยกัน
มา
Let's go
โอ้ยระวังนะเว้ย ชั้นนี้มีก็อดซิลล่าด้วย
ไอ้มอสมันแม่นอยู่นะ ไอ้มอสมันแม่นอยู่นะ
นี่ทำสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
อย่ายิงผมเลยพวกคุณผมมีลูกมีเมีย
เฮ้ยมึงมีด้วยเหรอเป็นกระดูกนะ
นายติดคุกข้อหาอะไรอะ
เป็นกระดูกเหมือนกัน
เออโดนได้ไงวะ
เอาตายได้ไงวะนะ
ข้อหาชักว่าวกับตัวละครบัวไข่
What the fuck
อ้ากูตาย
เฮ้ยตายเลยมึงคำต้องห้ามโอ้
โอ้ย
เออตก
อุ้ยอุ้ยมันยิงถังระเบิดด้วยไอ้มอสอะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมีถังระเบิดเหรออ๋อ
ระวังนะ อุ้ยไอ้เคนล้มไปแล้วต่อหน้าต่อตาพับพับพับนี่โดนกูล้อหลอก
เฮ้ย เฮีย
ถึงแล้ว
อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
มิว มิว
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยกูโดนอะไรวะ
วัดตัวแตก
ไอ้
เย
เฮีย้ โอ้โหเริ่มมากูเป็น sniper นี่โคตรเฮียเลยว่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
แม็ก
ไอ้เฮีย
สไนเปอร์
คิดว่ากูเล่นเกม
สไน
FPS นานแค่ไหนอ่ะเพื่อนไม่ได้เล่นไอ้สัส
โอ้ยแต่จิต
เอาว่ามันอะไรนะ immortal
ถ้านายไม่เห็นภาพว่าตัวเองจะชนะมันก็ไม่ชนะหรอกเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
มาห้องสามเลยมาเนี่ยข้างหน้าเรามา
ครับครับ
เอ้ย
เส้นวันวะ
โอ้โห
เอาว่ะ
โอ้โหพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด อุ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำอะไรได้มั่ง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อยากรู้ว่าถ้าเรายิงใกล้กันแล้วกระสุนไม่จะทะลุใส่กันตกไหม
เอ๊ะทำไมยังไม่ยิง
ล็อกล็อก
เอ๊ะ
ล็อกไหม ต้องล็อกก่อนเออ
อ๋อ
อ๋อ
ล็อกล็อกเมาส์เออแหกโต
อุ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยิงทะลุสองคนเฮ้ยเฮ้ยสามคน
โอ้โห
มด มีแต่เธอ นี่อ่ะ กูสาสปินเดี๋ยวนะ กระดกยาโอ้สปีดบูท
โอ้ยเชี่ยโดนได้ไงวะ
แมวแมว
เราเริ่มชั้นเดิมโอเค
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอมิวมันคมอยู่ไอมิวมันคมอยู่
อย่า
เฮียโดนกูอีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย
อย่ายิง
ไอกระดูกเนี่ยยิงยากแม่งตัวเล็ก
ใช่
ไอกระดูกแม่งขี้โกงไอเติ้ล เล่นกระดูกอะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว hitbox มันเท่ากัน
แย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้กล้องทำอะไรอะกินน้ำเหรอ
โอ้ยโดนกูอีกแล้วเหรอมิวทำไมวะ
ก็เห็นอยู่คนเดียว
เย้ย
ปูดปูด ปั๊บลบกองปั๊บ ปั๊บ ฮึบ
ไปละ
โอ้ย
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ย ไอ้กล้อง ไปค่ายมิว
ตีนแตกเลย
ฮึบปั๊บ ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
เฉียด
ไอ้กล้องถึงแล้วเหรอ
เฉียด
ไอ้กล้องถึงแล้วเหรอ
เฉียด
เฮ้ยนี่คือการ
ไอ้บิว
จิต
รอดแล้วเหรอ
ไอ้บิวไอ้บิว
รอดแล้วเหรอ
<laughs> โดนซอยโดนซอย
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
คนที่ชนะต้องเติม Robux วะ
What the fuck
เนี่ยมันยากนะ
พวกมันเยอะ
หลังๆยิงไม่โดนเลย
คนเล่นสไนมันยากนะเว้ย ไอ้เคนเป็น
โอ้ยเกมยิงไม่โดนเอ้ย
<laughs> เอ
ก่อนไป
โอ้ย
อ
เฮ้ยด่านมันเปลี่ยนด้วย
ผู้คุม
มันแบบ
สไลด์สไลด์
เออว่ะ
เฮ้ยยิงเป็นเป้าอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยมึงโกรธ
เอ้ย
เฮ้ย
กูปะเนี่ย
ล้มได้ไงวะขอเงินหน่อย
เออ
อ๋อมันลื่นมันลื่นมันลื่นลื่นน้ำปะลื่นน้ำ
อ่า
โอ้
ไอ้เหี้ยแบบกูไม่โหลดไอ้สัตว์
เออเชี่ยโอ้โห
เอ้า ไอ้เหี้ยโอ้ชิลชิลโอ้ยกูวิ่งแบบมาราธอนเลยดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
จอดำ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงเหี้ยอะไรอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่โหลดตึกอีกฝั่งไอ้เหี้ย
โอ้ยชิล
เออ
ชิลชิล
มันไม่เห็นนะ
โอเค
โอ้ยชิวอะ sniper คนนี้แม่งตาเขค่ะ
ไม่ต้องต่อย
ไอ้เหี้ยไม่ควรถูกจ้างที่สุดเลย
โอ้ยไม่โหลดไม่โหลดจอไม่โหลดตึกดำให้กูไอ้เหี้ย
sniper อย่ายิงขึ้นบนไปเลยตัด
กูวิ่ง
ไอ้ฝั่ง
กูวิ่งเก็บเงินอะกูวิ่งเก็บเงินหมดอะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งกูเป็นดำเลยไอ้เหี้ย
ประเด็นคือเงินแม่งเอาไปทำอะไรแม่งยังไม่รู้เลยนะ
อืม
ซื้ออ๋อมันเอาไปซื้อยาเหรอพวกน้ำอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ยาอะไรจัมบูทเฮียยา
เอ้ยติดติดติด
เก็บเงินครับไม่สนครับ <laughs> กูดูหมิ่น sniper คนนี้ไอ้เหี้ยกูอะไรนะ
เน็ตชาวนาเหี้ย
แหมไม่โหลดไอ้สัสจะยิงยังไงเนี่ย
farmer อินเทอร์เน็ตไอ้เหี้ย
มึงโดนมึงโดน
ไอ้เหี้ยตอนเป็น
มึงตายมึงตาย
ตอน โอ้โห
ไม่มีคำแก้ตัว
ไปด้วยไปด้วยเอ้ยมาไม่ทันอีกแล้ว
เรียบร้อย
ไม่มีโอกาสแก้ตัว
ไอ้สัตว์อันนี้ไม่ได้ยิงไม่ได้นะไม่มีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ำเลยเหี้ย
เย้ย มาใครเป็น
ใคร เซนวันวันอีกแล้ว
อ้าว
ไอ้มิวอีกแล้ว
ล้างแข น
เฮ้ยไอ้มิวมันเป็นแล้วป่ะรอบเนี้ยมันเป็นแล้วป่ะ ต้องกินยาน้ำว่ะไอ้สัตว์ไม่งั้นไม่ไหว
ถึงแล้วขนาดนี้
ไอ้มิวเป็น
อุ้ยไอ้เชลนก่อนเลย ป๊อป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 นี่
อย่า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 
นี่
โอ้
ปุ๊บ
กูโดนแล้ววะ
ไอ้มิวเอ้ย
ไปเลย
แม่งเอ้ยกูสับแบบล็อกหลบอ่ะไอ้เหี้ยไอ้มิวยังยิงกูได้อีกอ่ะไอ้สัตว์
ระเบิดเลย
อุ้ย
ไปเลยเติ้ล
เยอะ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 
สู้โอ้โอ้โอ้
กูล้างท้ายอีกแล้วอ่ะกูล้างท้ายอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว
ลองไปก่อนไอ้เหี้ยเผื่อโดนไอ้สัตว์
ไอ้กระโดดเนี่ยยิงยากเฮ้ย
ก็โดนอีกแล้ว
ไปแล้วอุ้ยอุ้ย run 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 boy run ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
นี่เรียบร้อย
ปุ๊บ เอ้ยรอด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  let's go เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าว เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยระเบิดอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยพุ่งผิด
อุ้ยลื่นลื่นลื่นอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหระเบิด
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยลื่น
ไม่สไลด์สไลด์
มา
ตาย
อยากไปดูอยากไปดูเอ้ยไปดูไม่ทัน
ตาย
อืม
พอไอ้เชี่ยเคไถไอ้มอสอยู่ไหนอะ
โอ้
ไอ้เหี้ย มันมีปรับเวลาให้ sniper ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออนั่นดีเฮีย
ไอ้กระโดดนี่ไม่ไหวว่ะ
ความจริงมัน1 นาทีมันก็พอแล้วนะเอาจริงนะ ไอ้เหี้ยวิ่งถึง
ยิงยากมากเลยกระโดดเนี่ย
มัน2 นาทีมันนานไปปะ มันมีปรับมีอะไรปะ
อืม ไอ้เชี่ยนี้มีแต่ซื้อของให้นี่ซื้อของให้คนหนี
กระดูกกูยิงยากอะไรไหม
เออไอ้เหี้ยแล้วมันมีซื้อของให้ต่อยตายไวกว่าเดิมอีกทีนี้ เออ
ไปข้างนอกคืออะไรอ่ะ
นี่เปล่าในคลังนี่เปล่า
ข้างนอกคืออะไร
อ๋อ FSK
นั่นนะ
โอ้ยนี่ไงเพื่อน
เย็ดเอ้ยนี่ไงเออ
เนี่ยกล้ามใหญ่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อนี่เหรอ
อะไรหรอ
skin อ่ะ
โอ้โอ้นี่ไงกล้ามใหญ่ เปิดกล่อง โอ้ snipe ใหม่เหรอ skin อ๋อ skin อย่างเดียวเหรอ
สกิน
skin อย่างเดียวว่ะ
จะกินเฉยๆอ่ะ
ไม่ตรงนี้มี quick reload ด้วยนะเว้ย
ไหนวะ
ไม่ได้
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ อ๋อนี่กล้วยมีกล้วยไงทำให้ล้ม
โอ้โห
โอเคอ๋อเราต้องเอาเหรียญที่ชนะมาแลกโอเค
อืม
quick reload
ทำไมมันยากจังสไนยังวะ
โอเคก็คือต้อง ชนะ
กว่าจะถึงตอนนั้นไอ้เหี้ย
เหี้ย
มาเราเล่นดีกว่าเล่นดีกว่า
เหนื่อย
ไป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 
ใครครับ กูเอง
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาแล้ว
เฮ้ย
แต่กล้องเห็นทุกมุม
เฮีย
วันแรกที่แรกกัน
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย ยิงโคตรยากเลย
เว้ย
เฮ้ยมันต้อง
ยิงถังเว้ยยิงถัง
ยิงถังยิงถัง
โอ้โห ครับ
อัดโดนอีกเหรอ
เออกูโดนหรอกไม่โดนด้วย
อุ้ย อะไรวะ เฮีย อุ้ย
โอ้
นี่ไงนี่ไง อุ้ย นี่ไง
เฮ้ย ปั๊มก่อนเลยกูปั๊มก่อนเลย
นี่ไง
โอ้ย
ไอ้เชี่ยมันดักเกิดเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกตัวด้านหน้าแม่งโดดล่อหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เลยดีๆดี
<laughs>
เอ้ยยังไม่โดนเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
โอ้ยโคตรเหี้ยเลย
ไม่ได้
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ นี่ไ
เรียกว่า
อุ้ยโดน
ง นี่ไง
เอ้ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูมองไม่เห็นตัวกูอยู่ไหน
โอ้โห ขอขาดดิ
ไอ้เหี้ยกล้องมันมาแล้วโอ้ยเหี้ย
มึงโดนมึงโดน
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้
ตายเออ
ไอ้
โดนโดน
เว้ยเกมโคตรยากเลยสัตว์เกมโคตรยากเลยอ่ะ
เหี้ย
มันยิงยากจริงไอ้สัตว์
เป็นไง บอกแล้วไอ้กระโดดเนี่ยไม่ไหว
เหี้ย ไม่ควรฟาร์มก่อนเล่นมากเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารเลยไอ้เหี้ย
อืม
ใครเป็นคนต่อไปไอ้เหี้ยออกกฎห้ามแดกยาไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนแม่งยิงไม่ได้ไอ้สัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ย
เออ ลำพังปกติยิงไม่ได้แล้ว
ยิง
เออ
วิ่ง
ไม่ได้ไอ้
เหี้ยตัวปกติ
jump boost speed boost เนี่ยไม่ไหว
แม่งก็ยิงยากอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ใครเป็น
เฮ้ย
เชี่ยกู แย่ละ
มือสไน โอ้ด่านเฮียนี่
โอ้โห
โอ้ยกูเป็นไรวะ
ไอ้อู้หูนอนด้วยเลย
เออ แม่งโดน
โอ้เงินเพียบเลยโอ้ชิบหาย
โอ้โหโอ้โหเอาตึงว่ะ
เงียบเลย
เออ
เอาตึงว่ะ
เงียบเลยตอนเนี้ย
เยอะ
เมมโอ้ย
กูเมมเลยกูเมมเลยกูเมมจัดเลย
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยสไนไม่อยากชนะบ้างอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหสไนเอาสุดว่ะ
เมมจัดเลย
เอ้ยแม่งมีคนไปห้องของแล้วเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เพราะว่าอยู่มันวิ่งเร็วขึ้น
โอ้โห
Speed boost Speed boost
พ่อหนักเกิดอะไรเหี้ย
เอ้าเงินหายไปไหนหมด
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโดนกูอีก
เออ กูโดนเหี้ยอะไรวะ
เชี่ยไอ้เหี้ย เหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วเพื่อน
เอ้ย
ครั้งนี้มันสุดจริงว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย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  เราต้องช่วยกันว่ะ
ช่วยกันนะเอ้ย มันเก็บไปหมดเลยอ่ะ
ไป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 
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
เฮ้ยกล้องเด็กยา
ต้องวิ่งเลยล่ะกองแดง
ต้องแต่ยาเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกง
ต้องเบรกเดอะรูอีกอ่ะเฮ้ย
อะไรกูอยู่ข้างหลังเพื่อนหนู
อ๋อ
กูกำลังวิ่งถอยหลัง
แม่งเอ้ย
ครั้งแรก
ไอ้เหี้ยกูยิงขนาดนี้ยังเหลือตั้ง1 นาทีบ้าหรือเปล่า ไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ชิต เอาเงินในนั้นเอาไง เงินเอาไงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ
ไป้แล้วไปแล้
ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ว
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
โดนโดน
โดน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 เรียบร้อย
กูยิงไป20 กว่าคิวไอ้เหี้ยมันยังเหลือตั้ง40 นาที40 วิอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้สัตว์
ไปแล้ว
เว้ย ไม่เล่นแม่งแล้วครับน้องๆเอาล่ะสำหรับวันนี้เกมนี้อันนี้ก็พอแค่นี้แหละสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นลิงก์อยู่ข้างล่างนะน้องๆเข้าไปเล่นได้เลยนะส่วนพี่ไม่เล่นแม่งแล้วนะน้องๆ
เหี้ย
โอ้ sniper เมมจัด
กูเมมขนาดนี้กูยังแพ้อีกไอ้กูยิงไป20 กว่าคิวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้ว
อ่า
เออบ๊ายบายเว้ย
บ๊ายบาย
โอ้ย
กดเมม